สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินไปบ้านแม่นะคะ เนี่ยค่ะไปเอาของนะคะ ของมาส่งแล้วนะคะ เพิ่งกลับมาจากบุรีรัมย์กัน ของที่สั่ง เอามาส่งแล้ว ไม่รู้ว่าสั่งอะไรนะคะ เพราะแฟนสั่งของเยอะมากค่ะ น่าจะเป็น ต้องเอามาให้เขาหน่อยอ๋อเนี่ยบ้านแม่กับบ้านเราก็เดินสักประมาณหนึ่งนาทีก็ถึงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ได้รับแล้วนะคะดูสิ มันคืออะไร หนักมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ของเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ นี่จะให้ดูหน้าบ้าน นี่เนี่ยค่ะโรงรถก็ไม่มีนะคะ ที่จอดรถแต่ตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะเอาไปจอดที่บ้านแม่นะคะ บ้านแม่ก็จะมีเนี่ยค่ะ ตรงข้างๆบ้านนะคะ เป็นที่จอดรถค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีรถตุ๊กๆนะคะ รถตุ๊กๆตัวนี้เราขายอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ นี่หน้าบ้านของเรานะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลย่ำพ่อใหญ่ค่ะ ศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้อยู่หน้าบ้านของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้านของเราเลย ทุกคนเนี่ยค่ะ หน้าบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะให้ดูนะคะ ดูสิคะ แตงโมค่ะทุกคน นี่ แตงโม มีลูกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ เห็นไหมคะ ลูกใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ยกำลังจะเป็นลูกค่ะ เยอะอยู่นะคะเอ่อแฟนตื่นเต้นมากค่ะ เนี่ยค่ะ อีกลูกหนึ่งน่าจะมีสี่ห้าลูกนะคะเอ่อไม่ทราบใครเข้ามาในบ้านอ๋อน่าจะไปบ้านของญาตินะคะนี่ค่ะ หน้าบ้านของเราอันนี้ทุกคนท่อ ท่อนะคะ แฟนก็จะเอามาเหมือนทำเป็นรั้วบ้านของเรานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะทำรอบบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยที่ของเราอ่ะติดกับที่พี่ชายนะคะ พี่ชายฝั่งนี้ติดกับพี่ชายฝั่งนู้นน้องชาย แต่ว่าพี่ชายกับน้องชายก็ไม่มีใครอยู่อะค่ะ ก็ตอนนี้เราก็ดูแลทั้งหมด แฟนก็เลยเอาเอาท่อนะคะมากั้นไว้ เพื่อ เพื่อจะได้หมาหมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันชอบเข้ามาขี้ในบ้านสวน ก็หมาเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูค่ะ เนี่ยค่ะ แฟนเขาก็มีโครงการนะคะที่จะทำน้ำให้ให้เหมือนแบบเวลาเราเปิดน้ำอะค่ะ แล้วน้ำมันก็จะเหมือนออกมาเป็นเหมือนหยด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 ค่ะ เราไม่ต้องเราไม่ต้องรดน้ำให้เสียเวลานะคะ เนี่ยค่ะ แฟนก็ทำเนี่ยข้างหลังบ้านของเรานะคะ ตอนนี้ก็ปรับปรุงหมดเลยค่ะ กำลังอยู่ในขั้นตอนของการตกแต่งนะคะ นี่ค่ะ หลังบ้านเราค่ะ นี่ค่ะ นี่ที่บอกหญ้าที่เราจะซื้อก็คือหญ้านวลน้อยนะคะ ที่บอกไปเนี่ยค่ะ เราซื้อมาบางที่มันก็ขึ้นบางที่มันก็ไม่ขึ้นนะคะ มีใครมีวิธีที่ทำให้หญ้าเหมือนแบบปลูกง่ายมั่งคะ นี่ค่ะสระว่ายน้ำแต่วันนี้เราไปข้างนอกนะคะ เราก็เลยปิดปั๊มน้ำพุมันก็เลยไม่ไม่ทำงานแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ <laughs> แตงโม แตงโมค่ะ แล้วก็จะให้ดูนะคะทุกคน ไม่รู้เห็นหรือเปล่า มะม่วงเยอะมาก ผู้ใดอยากกินสมบักม่วงมาเอาไปกินนะคะ มะม่วง อันนี้มะม่วงเปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีมะม่วงมันค่ะ มะม่วงมันตรงนี้ค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะ มีสองต้น ต้นหน้าบ้านต้นหนึ่งนั่นค่ะที่รถที่เราจอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รีวิวจะหลังบ้านของเราเนี่ย เมื่อวานเราก็นั่งล้างหินกาบตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ไปทำงานที่อื่นก่อน <laughs> อันนี้ค่ะ ดูมุมหลังบ้านของเราค่ะ นี่ก็สระว่ายน้ำ อันนี้เงียบเงียบหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะโต๊ะหินอ่อน อันนี้ก็จะทุ่งนา ทุ่งนาของแม่นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นสวนผักของแม่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาของเข้าไปให้แฟนก่อนนะคะ พอดีแฟนอยู่ในบ้านไม่ได้ออกมาด้วยค่ะ อุ้ยแดดแรงมากเลยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ